สาวชาวเวียดนามตัดสินใจเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นครั้งแรก และพวกเขากลับพบว่าเมืองไทยนั้นมีความคุ้มค่ามากกว่าเที่ยวที่เวียดนาม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Hani Daily โดยสาวชาวเวียดนามท่านนี้ได้แบ่งปันประสบการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทย เริ่มต้นคลิปเธออยู่ที่สนามบินในกรุงเทพพร้อมที่จะเดินทางไปที่พักที่ได้จองไว้แล้ว เธอกล่าวว่าราคาของโรงแรมและที่พักในไทยนั้นถูกกว่าเวียดนามมาก หลังจากเช็คอินเข้าที่พักแล้ว พวกเธอได้ออกไปทานอาหารไทย เมนูที่สั่งมีข้าวเหนียวมะม่วงผัดไทย และต้มยำกุ้ง ซึ่งพวกเธอกินกันอย่างอร่อยและรู้สึกประทับใจ เธอบอกว่าค่าอาหารทั้งหมดเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ซึ่งถูกกว่าในเวียดนามมาก หลังจากทานอาหารเสร็จพวกเธอเดินทางไปหาของหวานกินต่อ เธอบอกว่าของหวานในไทยอร่อยมาก เช่นข้าวเหนียวมะม่วง และไอศกรีมกะทิ สาวชาวเวียดนามและเพื่อนๆของเธอเดินทางไปที่ตลาดนัดจตุจักร ซึ่งเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงและมีของขายหลากหลาย พวกเธอเดินเล่นและสนุกสนานกับการเลือกซื้อของในตลาดแห่งนี้ ในวันถัดมาพวกเธอเดินทางไปที่วัดอรุณ ซึ่งพวกเธอบอกว่า ที่นี่เป็นวัดที่สวยงาม และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ พวกเธอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก และเพลิดเพลินกับบรรยากาศรอบๆวัดแห่งนี้ หลังจากนั้นพวกเธอได้เดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกหลายแห่ง วันต่อมาพวกเธอได้ไปเยี่ยมชมเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ พวกเธอบอกว่าห้างนี้ใหญ่ และมีร้านค้าให้เลือกซื้อมากมาย ระหว่างการเดินเที่ยวเธอได้แซวตัวเองว่าฉันยังไม่มีแฟนเพราะฉันชอบเที่ยวมากกว่า และในระหว่างที่เดินเที่ยวในห้างพวกเธอบอกว่า หากคุณเป็นชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในไทย ไม่ต้องกังวลว่าจะฟังภาษาไทยไม่ออก เพราะคนไทยมักจะช่วยในการแปลภาษาและให้คำแนะนำกับคุณ พวกเธอรู้สึกประทับใจในความเป็นมิตรของคนไทยมาก หลังจากเดินเที่ยวในห้างเสร็จและพวกเธอได้ไปหาของกินกันต่อ โดยบอกว่าของกินในไทยไม่แพงเลย พวกเธอลองชิมอาหารไทยหลายๆเมนู และรู้สึกพอใจกับรสชาติและราคาที่คุ้มค่ามาก หลังจากนั้นพวกเธอเดินออกจากเซ็นทรัลเวิลด์และพูดว่า สินค้าและอาหารในประเทศไทยถูกกว่าในเวียดนามมาก การเดินทางของสาวชาวเวียดนามท่านนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เธอยังมีแผนที่จะไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในไทยอีกมากมาย เธอกล่าวว่าประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายและน่าสนใจ และเธอคิดว่าคุ้มค่ามากที่ได้มาเยี่ยมชม นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว เธอยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย เช่นการรับประทานอาหารไทยแบบดั้งเดิม เธอบอกว่าการได้สัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่าง และมีความเป็นเอกลักษณ์นั้น ทำให้เธอรู้สึกประทับใจและมีความสุขมาก ในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยของสาวชาวเวียดนามนั้น ไม่เพียงแต่เป็นการเที่ยวที่สนุกสนานแต่ยังคุ้มค่า และยังเป็นการเปิดโอกาสให้เธอได้เรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งเธอจะไม่มีวันลืมมัน ท้ายคลิปเธอยังได้กล่าวว่าเธอมีแผนที่จะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกในอนาคต และเธอจะแนะนำให้คนอื่นๆ ลองมาเที่ยวประเทศไทยด้วยเช่นกัน ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอของสาวชาวเวียดนามท่านนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า สาวๆพวกคุณรู้ตัวไหมว่าพอพวกคุณใส่ชุดไทยโบราณแล้ว ความเป็นผู้หญิงและความสวยของพวกคุณมันพุ่งออกมาเหมือนมีพลังซูเปอร์สตาร์เลย งานนี้แม่หญิงอเจ้าสวยงามจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเป็นคนไทยขอบคุณมากครับที่นำเสนอประเทศไทย เรายินดีต้อนรับประเทศไทยขอบคุณมากครับที่ทำวิดีโอออกมาให้คนเวียดนามได้ดู นำเสนอความเป็นไทยให้ชาวเวียดนามได้ดู และในตอนนี้ไม่รู้ใครมี plan มาแต่ประเทศไทย แต่เรายินดีต้อนรับทุกท่าน ความคิดเห็นท่านต่อไป ทั้งสามคนมีความสวยงามและโดดเด่นมากอย่าเดินไปแถวแถวสยามสแควร์ ไม่งั้นแมวมองจะมองว่าเป็นนายแบบไทยฉันไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไง ความคิดเห็นท่านต่อไป เชิญชวนชาวเวียดนามมาเที่ยวไทยลองสัมผัสไทย ดูไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งธรรมชาติประวัติศาสตร์ ลองรับประทานอาหารไทยสปาไทยแหล่งช้อปปิ้ง หรือแม้แต่แหล่งบันเทิงยามราตรีแม้แต่ผู้ป่วย สามารถเข้ารักษาพยาบาลคุณภาพมาตรฐานได้ หรือแม้แต่การแพทย์เพื่อความสวยงามฝีมือแพทย์ไทย ถือว่าย่อมเยาวกว่าเกาหลี ความคิดเห็นท่านต่อไป ในเวียดนามมีสถานที่สวยงามมากมาย แต่ปัญหาคือทัศนคติของคนเวียดนามที่อาจไม่เป็นมิตรเท่าคนไทย ฉันไม่ได้บอกว่าประเทศไทยสมบูรณ์แบบ คนไม่ดีในไทยก็มีเยอะเช่นกัน เพียงแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมีความเป็นมิตรมากในความคิดเห็นของฉัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอบคุณที่รักประเทศไทยของเราฉัน เพิ่งดูวิดีโอของคุณพวกคุณสวยมาก ผู้หญิงเวียดนามเป็นคนผิวขาวสวยและฉลาด ความคิดเห็นท่านต่อไป สุดน่ารักสามสาวจังหวัดของประเทศไทยมีความสวยงามมากมาย เราอยากให้คุณมาสัมผัสประสบการณ์การเดินทางครั้งต่อไปที่ประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเป็นคนไทยขอบคุณมากครับที่นำเสนอประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป เวียดนามพัฒนาด้านทัศนคติเมื่อมีคนเวียดนามมาเที่ยวเมืองไทย แล้วเอาคลิปไปยืนยันว่าประเทศไทยเจริญกว่านั่นแหละ จึงมีคนเชื่อและเปลี่ยนทัศนคติมากขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อไป เฉพาะคนเวียดนามที่เคยมาเยือนประเทศไทย เท่านั้นที่รู้ความจริงว่าเป็นอย่างไร มีแต่คนไม่เคยมาเมืองไทยเท่านั้นแหละที่ไม่เข้าใจ แต่สื่อเวียดนามเชื่อว่าเวียดนามมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าขอโทษทีฉันไม่ใช่คนพาล แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไทยแตกต่างจากเวียดนามอย่างชัดเจน คือความรู้สึกห่วงใยของสาธารณชน มารยาทพื้นฐานและการยอมรับความจริงคนไทย รู้ว่าอะไรแย่กว่าสำหรับเรา และเราก็แค่ยอมรับมันนั่นไม่ใช่ความมั่นใจที่ผิดพลาด เพื่อเรียนรู้วิธีทำให้ทัศนคติเหล่านี้สมบูรณ์แบบ และปรับปรุงมโนธรรมเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีช่วยไม่ได้ แต่ต้องใช้เวลาในการปลูกฝังผ่านองค์กรศาสนาครอบครัว และระดับชาติมาเป็นเวลานาน ผลลัพธ์ที่ชัดเจนคือกรุงเทพเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก ความคิดเห็นท่านต่อไป เนื่องจากฉันมีเชื้อสายไทย เวียดนาม และได้เดินทางระหว่างทั้งสองประเทศ จังหวัดและเมืองของประเทศไทยจึงมีพื้นที่ไม่ใหญ่นัก เพราะมีหลายภูมิภาคและผู้คนอาศัยอยู่กระจัดกระจาย สำหรับเวียดนามจังหวัดถือเป็นเมืองใหญ่ เพราะมีผู้คนอาศัยอยู่ในเมืองเป็นจำนวนมาก แต่โครงสร้างพื้นฐานของไทยแม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆ ก็ยังดีกว่าจังหวัดอื่นๆในเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไป การพัฒนาในต่างจังหวัดในไทยอาจไม่เท่าเมืองหลวง แต่หากมองแค่ประชาชนธรรมดาที่ไม่ใช่นักธุรกิจหรือนักลงทุนรวยๆ แล้วเวียดนามคงไม่รู้ว่าฐานะของคนต่างจังหวัดในไทยยังรวยกว่าคนในเมืองหลวงเสียอีก ต่างจังหวัดในไทยแค่ไม่มีตึกสูงหรือโครงสร้างพื้นฐานที่ครบวงจรเหมือนในเมืองหลวง แต่ฐานะผู้คนนั้นถือว่าดีแทบจะทุกครอบครัวจะมีรถยนต์อย่างน้อยหนึ่งคัน บางครอบครัวอาจจะมีถึงสี่คันหากพวกคุณจะคิดว่าเวียดนามเจริญกว่าไทย เราก็ไม่ถึงหรอก คิดแบบนั้นต่อไปเถอะเพราะเราไม่ได้แข่งกับใคร เราไม่ได้ต้องการความเจริญให้เหมือนกรุงเทพในทุกๆที่ เราแค่ต้องการให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอ ความคิดเห็นท่านต่อไป จริงๆ แล้วเพื่อนบ้านของเราก็คือลูกค้าของเราโดยอัตโนมัติ ทั้งด้านท่องเที่ยวและเป็นตลาดส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงสื่อบันเทิงต่างๆที่ไทยทำได้อย่างโดดเด่น และได้รับการยอมรับของเพื่อนบ้านอยู่แล้ว แม้แต่ผู้ที่เข้ามาทำงานก็เข้ามาช่วยธุรกิจไทยมาแล้วก็มาใช้ของไทย กินของไทยส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศได้อย่างดี เมื่อกลับบ้านไปก็ไปใช้ของไทยกินของไทย เพราะความคุ้นเคยความเคยชินอีก ความคิดเห็นท่านต่อไป เชิญคนเวียดนามมาทานอาหารเช้า ด้วยกันกลับบ้านทำงานเสร็จก็บินกลับกรุงเทพมาทานอาหารเย็น และฉันออกไปแดนเอกมัยข้าวสารสีลม และสุขุมวิทนี่มันสนุกสนุกมากแล้วบินกลับไปทำงานที่ฮานอย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ